สวัสดีครับ หาปากกาก่อนปากกานี่ สวัสดีนะครับ หาปากกาแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาตอบปัญหา นะตอบปัญหาของ FC กัน นะครับ ท่านจะเห็นว่ามีรีเลย์อยู่นะครับ FC ก็ ถามเรื่องเกี่ยวกับ ขดลวดรีเลย์นี่แหละนะขดลวดรีเลย์ว่า เราจะป้องกัน ด้วยไดโอดอย่างไรนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับท่านเม้นมานะครับในช่อง YouTube ก็จะเล่าให้ฟัง สั้นๆนะครับสั้นๆเท่าที่ท่านถามมานั่นแหละนะครับ รีเลย์นี่นะครับ รีเลย์นี่มี สองแบบนะ มีแบบใช้ไฟกระแสสลับ ใช้กับกระแสไฟสลับก็มีนะ อาจจะใช้ในงานไฟสลับ นะครับ ไฟกระแสสลับรีเลย์ที่ใช้ในกระแสสลับคือ AC ก็มี นะครับเช่นว่าอะไร นะเขาอาจจะเขียนไว้ที่คอยนี่แหละ ที่ข้างในนี่ นะครับเขาอาจจะเขียนไว้ที่ข้างในหรือข้างๆตัวมันนี่ นะครับเช่นว่า รีเลย์ตัวนั้นอาจจะใช้ไฟ นะครับ220 โวลต์ อ้าวตายแล้วปากกา นะ รีเลย์ไฟสลับอาจจะใช้ไฟ220 โวลต์ AC นะครับ หรือ24 โวลต์ AC อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ รีเลย์ไฟกระแสสลับนี่นะครับก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ รีเลย์ไฟสลับนะครับพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี การออกแบบนะครับ ใช้ใน ไฟอาจจะเป็น220หรือไฟที่ความถี่ประมาณ50 เฮิรตซ์นะครับ50 เฮิรตซ์อย่างไฟบ้านเรา50ถึง60 เฮิรตซ์ใช่ไหมครับความถี่ของมัน ความถี่ไฟกระแสสลับนะครับ อันนี้รีเลย์ที่เราใช้กันในกระแสสลับ หรือนะครับ ก็อาจจะมีรีเลย์ที่บางแบบนี้นะครับรีเลย์บางแบบใช้ที่ไฟกระแสสลับ แต่ที่อาจจะมีความถี่ที่25 เฮิรตซ์ก็มี นะออกแบบมาที่25 เฮิรตซ์ นะครับ โครงสร้างก็คล้ายๆกันกับรีเลย์ไฟสลับ 50-60 เฮิรตซ์นี่แหละนะครับโครงสร้างของมันโดยทั่วไปนะครับ มีแต่ว่าอาจจะต่างกันตรงที่ impedance เท่านั้นเอง impedance ของรีเลย์นะอาจจะต่างกันแค่นั้นเองนะครับ รีเลย์นะครับรีเลย์ในงานโทรศัพท์นะครับในสมัยก่อนในยุคหนึ่ง นะครับรีเลย์ในงานโทรศัพท์บางแบบนี่นะครับในที่ใช้ในงานโทรศัพท์บางแบบนี่ อาจจะทำงานด้วยไฟสลับ 20 เฮิรตซ์ก็ได้ นะครับ ในงานโทรศัพท์นะ ในยุคที่โทรศัพท์ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ไม่รู้ทุกวันนี้เขาใช้กันไหม นะครับอาจจะเป็นรีเลย์สำหรับงานโทรศัพท์นี่ทำงานที่ความถี่ไฟสลับ นะครับ 20 เฮิรตซ์ก็มีนะครับเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการใช้งานอยู่รีเลย์ไฟสลับเป็นแบบนี้แหละนะครับบางครั้งเขาก็จะเขียนค่าอะไรต่างๆนะครับอยู่ที่ตัวมันอาจจะพิมพ์ไว้ด้านข้างด้านอะไรนะครับ เวลาใช้งานเราก็ต้องดูนะครับใช้งานนี่หน้า contact ของมันนี่ มันจะมีชุดหน้า contact อาจจะมี1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดอะไรก็แล้วแต่นะกี่ชุดอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าหน้า contact อาจจะมี1 contact หรือหลายๆ contact ก็ได้ นะครับในการใช้งานจริงนะครับ แต่ในการใช้งานในโหลดที่เป็นลวดทังสเตนหรือหลอดไฟวัตต์สูงๆนี่ หน้า contact ของมันนี่เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยเพราะอะไร เวลาหน้า contact ของรีเลย์นี่นะครับหน้า contact ที่ตัดต่อนี่นะครับนี่หน้า contact นี่นะครับเห็นไหมครับ หน้า contact ของมันนี่ ถ้าใช้ในกรณีหลอดไส้ นะครับเป็นหลอดไส้เหมือนหลอดไฟวัตต์สูงๆนี่ เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยเพราะว่า หน้า contact ก็ต้องเผื่อกระแสไว้ด้วยเพราะอะไรเพราะในขณะที่ หลอดไฟฟ้านี่ขณะที่มันยังไม่แดงคือยังไม่ร้อน กับขณะที่มันร้อนนี่ความต้านทานไฟฟ้ามันจะต่างกันเพราะฉะนั้นมันจะดึงกระแสไฟนี่ อย่างแรงนะครับในขณะที่มันหลอดยังดับอยู่นี่กำลังจะเปิดนี่ ตรงนั้นมันจะต้องหน้า contact ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ตอนที่อุณหภูมิไส้หลอดมันเย็นนั่นแหละก่อนเปิดนั่นเองนะครับ ต้องเผื่อไว้ด้วยในขณะที่หลอดยังไม่ติดเริ่มเปิดนี่ นะครับขณะที่มัน เริ่มต่อไฟเข้าไปนี่หลอดไฟที่ยังไม่สว่างนี่มันจะดึงกระแสเยอะ พอหลอดไฟสว่างแล้วร้อนแล้วนี่มันจะดึงกระแสน้อย นะครับเพราะฉะนั้นหน้า contact ก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเวลาไปใช้งาน ทีนี้มันก็จะมีรีเลย์อีกแบบหนึ่งก็คือรีเลย์ไฟตรง ไฟตรงนี่ครับรีเลย์ไฟตรงเห็นไหมครับรีเลย์ไฟตรงจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเขาก็จะเขียนไว้อันนี้คอยมันกี่โวลต์นี่ คอย 24 โวลต์เห็นไหมครับเขาเขียนว่า DC อันนี้เป็นใช้กับไฟ DC เห็นไหมครับ เราจะสังเกตหน้า contact นะครับขดลวดมันจะพันอยู่บนแกนเหล็กนะขดลวด ไฟฟ้านี่ เวลาเราป้อนไฟ 24 โวลต์เข้าไปนี่นะครับในขดลวดนี้ขดลวดนี้ก็จะ สร้างสนามแม่เหล็กนะครับที่แกนเหล็กตรงกลางเห็นไหมครับที่แกนมันก็จะเป็นแม่เหล็กชั่วคราวแล้วก็ดูดึงหน้า contact เห็นไหมครับตรงกลางมันก็จะมีหน้า contact อยู่เห็นไหมครับตรงขา เห็นไหมครับมันก็จะดูดเข้ามาข้างล่างใช่ไหมครับ มันจะดูดแผ่นเหล็ก ตัวนี้นะครับลงมาข้างล่างหน้า contact ก็จะสับมาข้างล่างตรงนี้ มาต่อตรงขานี้เห็นไหมครับขานี้นี่ที่ต่อออกมานี่ นะครับ ขณะที่ไฟเข้านี่มันก็จะดูดใช่ไหม มันจะมีแรงแม่เหล็กดูดหน้า contact ก็เลื่อนมาต่ออยู่กับฝั่งข้างล่างฝั่งขาล่าง นะครับปกติมันจะต่ออยู่ฝั่งขาบนเห็นไหมครับมันจะต่ออยู่แบบนี้ถ้ายังไม่ป้อนไฟเข้าไปมันจะต่ออยู่ขาด้านบน นะครับเพราะนั้นก็เลือกใช้งานที่หน้า contact นี้แหละนะครับหน้า contact ก็จะมีหนึ่งชุดใช่ไหม มันจะไปแตะข้างบนข้างล่างเห็นไหมครับนี่ขาชุดนี้นี่ มันจะไปแตะข้างบนข้างล่างใช่ไหมครับสลับกัน ตัวนี้ก็อีกชุดหนึ่ง นะครับข้างบนข้างล่างเห็นไหมครับปกติมันต่ออยู่ด้านบนนี่เห็นไหมครับ เราก็จะเขียนวงจรมาได้แบบนี้ เขียนวงจรมาได้แบบนี้โอ้ปากกา นะครับเราก็จะเขียนวงจรได้แบบนี้นะครับ เขียนได้แบบนี้แหละ นะครับ นี่เราเขียนได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือขดไฟเข้านะครับ ขดไฟเข้าจะกี่โวลต์ล่ะสมมติว่า24โวลต์24โวลต์ DC นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้คือการเขียนนะครับ เวลาเราใช้งานตรงนี้ก็เป็นไฟบวกใช่ไหมเอา สมมติว่าเราต้องการ รักษา อะไรล่ะเสถียรภาพของรีเลย์ เราอาจจะใส่ไดโอด นะครับค่อมเข้าไป ตรงนี้นะครับใส่แบบนี้ นะครับ อาจจะใช้ไดโอดกี่โวลต์ล่ะก็แล้วแต่ไฟเลี้ยงสมมติว่าไฟเลี้ยง24โวลต์ใช่ไหมไฟเลี้ยง ตัวไดโอดก็ทนโวลต์ได้อยู่แล้วแหละ นะครับมันทนได้สูงอยู่แล้วเช่นอาจจะใช้ไดโอด1แอมป์2แอมป์ก็แล้วแต่นะครับมาค่อมนะครับอาจจะเป็นตัวเล็กๆ1แอมป์2แอมป์ก็ได้นะครับไดโอดนี่นะครับ ก็มาค่อมตรงนี้เห็นคาดสีไหม คาดสีอยู่ด้านบนเห็นไหมครับคาดสีอยู่ด้านบน นะครับมาต่อค่อมกับรีเลย์ นะ มาต่อค่อมกับขดลวดนี่ เพื่อไฟฟ้านี่เวลาเข้ามานี่ ขณะที่เปิดเครื่องปิดเครื่องนี่ หรือขณะที่ไฟผ่านรีเลย์หรือไฟไม่ผ่านขณะที่เปิดปิดนั่นแหละนะครับไฟที่ขดลวดนี่ มันจะเก็บกระแสไฟฟ้าไว้ในรูปแบบสนามแม่เหล็กเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงดันป้อนกลับ มันจะมีแรงดันย้อนกลับเราจึงเอาตัวนี้ใส่ นะครับเพื่อกำจัดแรงดันย้อนกลับนั้นนะครับเราจะใส่ตรงไหนครับ ตรงนี้ก็คือ ขดลวดนี่ด้านนี้นี่ขดลวดเล็กๆนี่เห็นไหมครับ นี่มันมาจากขดลวดเล็กๆนี่เส้นเล็กๆนี่มันต่ออยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่มันต่อมาขานี้ นี่ปลายด้านหนึ่งนี่ปลายด้านหนึ่งนี่เห็นไหมครับ เป็นเส้นเล็กๆต่อมาเพราะนั้นเราก็จะมาคร่อมตรงนี้ นะครับเราจะมาคร่อมตรงนี้แหละไดโอด นะครับ ก็จะมาคร่อมตรงนี้ ก็วัดดูนะครับหรือมองดูก็จะเห็นนี่ก็จะมาคร่อมอยู่ ตรงขดลวดนี่แหละนะครับมันจะมีปลายของมันอยู่เรามองเห็น นะครับเราก็จะเอาไดโอดมาคร่อมตรงนี้แหละนะครับคร่อมตรงขาสองขานี่ นะครับ ก็แล้วแต่รูปร่างนะต้องวัดขาดูก่อนว่าท่านจะคร่อมตรงไหนแต่ที่แน่ๆก็คือคร่อมตรงที่มันเป็นขดลวดคอยนี่แหละคือคอยตัวนี้นี่ นะครับที่มันพันกระดาษสีขาว อยู่ตรงนี้แหละเป็นก้อนกลมๆนี่นะครับ เราก็ดูก็มองเห็นอยู่ หรือไม่อาจจะเป็นรูปร่างแบบอื่นที่มองไม่เห็นก็ต้องดูสัญลักษณ์ดูอะไรมันดูข้างๆมันนี่ก็รีเลย์แบบหนึ่งในงานเครื่องเสียงนะครับก็ต้องดูนะครับเขาจะเขียนไว้ข้างๆเขาจะพิมพ์ไว้ขาไหน เป็น ขาไหนไปใช้งานยังไงก็จะมีอยู่ก็จะไม่ยุ่งยากเพราะฉะนั้น สมาชิกที่ถามเรื่องของรีเลย์อยากป้องกันไฟย้อนกลับ นะครับมันป้องกันยังไงคือขณะที่ไฟบวกผ่านเข้าไปนี่นะครับ รีเลย์ก็จะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านี่มาเก็บไว้ในนี้นะครับมาเก็บไว้ในคอยพอเราตัดไฟหรือเลิกใช้งานรีเลย์นี่ไฟมันจะย้อนกลับ เวลาย้อนกลับนี่มันก็จะไหลไปตรงนี้ ไหลกลับตรงนี้เคยเป็นบวกปลายด้านนี้เคยเป็นบวกใช่ไหมครับ ตอนเราใช้งานปลายข้างนี้เป็นบวกปลายข้างนี้เป็นลบพอเราเลิกใช้งานพอปิดไฟใช่ไหมครับเลิกจ่ายไฟให้รีเลย์พอรีเลย์ไม่ทำงานนี่ตรงนี้เคยเป็นบวกมันก็จะเป็นลบ ปลายด้านนี้จะกลับขั้วเป็นลบด้านนี้จะเป็นบวก ตรงข้ามกับตอนแรกเพราะนั้นไฟลบก็จะวิ่งผ่านไดโอดก็ครบวงจร เป็นการสลายอำนาจไฟฟ้านั่นเอง ไฟฟ้าที่เก็บมานี่แหละมันคาย ตอนแรกตรงนี้เป็นบวก มีศักย์เป็นบวก ปลายด้านนี้เป็นลบขณะที่มันทำงาน ขณะที่มันไม่ทำงานคือไม่มีไฟฟ้าเข้ารีเลย์แล้วนี่ เมื่อไม่มีไฟฟ้าเข้ารีเลย์ไฟฟ้าที่สะสมจะคายออกมา ปลายด้านที่เป็นบวกนี่จะกลายเป็นลบแล้ว ด้านนี้ถ้าเคยเป็นบวกก็จะเป็น ด้านนี้เคยเป็นลบก็จะเป็นบวก ด้านนี้ที่เคยเป็นบวกก็จะเป็นลบ มันก็จะไหลย้อนกลับผ่านไดโอดแล้วมาครบวงจร เป็นการสลาย กระแสไฟฟ้าที่มันคายออกมานั่นเองนะครับ มีแค่นี้ใช้ไดโอดตัวเดียวนะครับ ตัวละบาท2บาท3บาทก็ว่าไปนะ แล้วแต่ขนาดของรีเลย์รีเลย์เล็กๆก็ใช้ตัวละบาท2บาทแบบนี้แหละ อาจจะเบอร์ 1N 4007 ก็ได้นะครับ หรือเบอร์อื่นๆนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าไปใส่ไดโอดแบบนี้ก็แล้วกัน อย่าไปใส่ แบบนี้นะครับ อย่าไปใส่แบบนี้ แบบนี้แบบเยอรมเนียม อย่าไปใส่ นะครับ ให้ใส่แบบซิลิคอนแบบนี้แหละนะครับ ซิลิคอนอาจจะมีสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่แต่ให้เป็นซิลิคอน นะครับ ไดโอดหรือจะเป็นตัวสีแดงๆนี่นะก็ซิลิคอนเหมือนกันเห็นไหมครับ มีคาดสี นะครับ หรือจะใช้ตัวดำๆนะ ก็แล้วแต่เบอร์นะใช้ได้ทั่วไปนะครับซิลิคอนก็มาคร่อมได้เลย นะครับ อันนี้ก็คงจะอธิบายได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าท่าน FC ที่ถามมานี่ท่านไปดูเรื่อง snubber ก็เลยถามว่าอยากป้องกันหน้า contact รีเลย์ อยากป้องกันไฟย้อนกลับที่ในคอยล์รีเลย์ก็แค่ใช้ไดโอดนะครับ แต่ถ้าไฟสลับก็ไม่ต้อง ถ้ารีเลย์ในไฟสลับก็ไม่ต้องใส่ เราจะใช้ไดโอดแบบนี้กับรีเลย์ที่เป็นกระแสตรงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรีเลย์ไฟสลับนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง รีเลย์ไฟสลับนี้ไม่ต้องไปใส่ไดโอดนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับ เรื่องของรีเลย์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว FC อีกท่านหนึ่ง คลิปต่อไปก็คือท่าน FC ท่านนั้นสงสัยเรื่องการ oscillate ในเครื่องเสียง คืออยากรู้ว่า oscillate มันคืออะไร นะครับ ก็จะเล่าให้ฟังในคลิปหน้าเรื่อง oscillate อันนี้วันนี้เรื่องรีเลย์ก็ขอจบเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ